Sorry ass DJ.
ใกล้ๆนี่ สวัสดีครับผม เจอน้าปอพลังโม้ครับ วันนี้มายิงปลามาสายครับจะ10 โมงแล้ว แดดดีเหมือนกันครับวันนี้แต่ไม่รู้ว่าเย็นจะฝนตกไหมมากับลำเดิมครับ มินิชัก39ครับ ปี15 45 โรลเลอร์ชยางสมใจครับ X1 ครับสีเขียวรู3 13รู3ตัด14 เซนครับ มินิมันใช้น้อยๆรอบเบอร์พันครับ PE เบอร์30 ปอนด์ มันใช้เงี้ยงเดียวครับ3.8ครับ นี่มากับลูกพี่ครับลูกพี่อยู่นู่นเนาะบางสามแล้วเนาะต้องไปตามเขาครับที่บางสาม นี่ยิงสุพรรณบางลี่บางสามครับ ของพี่น้องท่าข้ามลองวนดูครับ ไม่รู้ว่าจะเจอปลาไหมนะเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มาสายด้วย ฝากกดแล้วก็ติดตามครับช่องน้าปอพลังโม้ ไปครับผมไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาสักกี่ตัวไปเขาอยู่บ้านกลุ่มเลยนะครับ ขี่ตามลูกพี่มา คือต้นไม้ ต้องเปลี่ยนลูกดอกครับยังไม่ได้ยิงเลยครับเนี่ย อึ๊บอึ๊บ เขาบอกให้ขึ้นต้นไม้ดูครับ ป่ามันอยู่ไกล โอ้ยเหนื่อยเลยครับ ยาวมาเลยตั้งแต่ตรงนู้นเปิดคลิปมาก็ยิงยาวไปพวกนี้ปลาอะไรมันครับเนี่ยวนๆเต็มเลยครับ เหนื่อยครับขึ้นต้นไม้โอ้โห ผมขึ้นต้นไม้ไม่เก่งครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะเจอไหม แต่เมื่อกี้โอ้โหเนี่ยปลาชะโดนะครับแล้วขึ้นนะ จะให้ผมขึ้นขึ้นลงลงก็ไม่ไหวนะ น่าจะอยู่อย่างนี้นานนะครับเพราะว่า ต้นไม้มัน ร่มดี โอเคครับผมไปดูกัน รอมาใกล้ๆก่อน ยืนไม่ถนัดด้วย เอาไว้นะ ข้ามหัว โอ้โห ตัวหลังอะไรกัน ตัวหลังอะไรกันครับ โดนแล้ว เฮ้ยหลุดเฮ้ย ยิงอะไร3 ทีหลุดหมดเลย มาใกล้ๆเลย มาใกล้ๆเลยครับ มาใกล้ๆเลยตัวแรกแล้ว เอาแล้วมาแล้วตัวใหญ่ จะเข้าไปทำอะไรก่อนนะ โอ้ย ตัวแรก ตัวแรก โอ้โหใหญ่อยู่ครับปิดเบรกนะ โอ้นี่ครับ ยิงไป3ทีไม่โดน ตัวแรกครับใหญ่อยู่ ใหญ่มากเลยล่ะ <laughs> โดนไหมล่ะตอนเนี้ย โดนครับ โดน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  ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆมันล่องเยอะนะครับ ทะลุอยู่ เนี่ยตัวเนี้ยถือว่าตัวเล็กนะครับเนี่ยแต่มันลอยมาสุดครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ที่ผมเห็นเนี่ยคือตัวเนี้ยถือว่าตัวเล็ก ดูครับเนี่ยครับเนี่ย น่าดูเนี่ยที่ผมเนี่ยเห็นอยู่นะครับเนี่ยตัวครึ่งโลนะแต่มันเล็กเลยครับ เท่ากับที่มันมีมาตัวใหญ่ๆในน้ำกลางน้ำอ่ะ เรายิง มันลึกด้วยครับบางทีมันมาขาวๆเอง เสียดายครับเกี่ยวแค่ปลาครับตัวที่สอง มาอย่างไกลเลยครับ โอ้โหเอาปืนมาผิดประเภทไปเนี่ย39กับปลา ระยะโอ้โห ไม่น่าจะพูดถึง20 เมตรต้องมีแล้วนะ20 เมตรต้องมี ต้องยิง โดนไหมวะ ไม่โดนครับ เวลามันมามันจะมาเป็นกลุ่มเลยครับ มันจะมาเป็นกลุ่มๆเลย จะมาเป็นกลุ่มๆครับโดนครับ โดนโดนโดนโอ้โหมาอีกแล้วเป็นฝูงเลยครับเนี่ย โอ้ยยิงไม่หวัดไม่ไหว ยิงไม่ทัน โดนหัวเลยครับ เวลามันมาเยอะครับแล้วเรายิงไม่ทันมันยิงได้ตัวเดียวเนี่ย โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปึ๊บ ใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็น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  ตัวมันไม่ใช่เล็กๆเลยนี่ ปุ๊บ นี่ครับ เก็บปลา ขึ้นมาเลยครับนี่ ตัวใหญ่กัน โอ้มันรู้ว่ามันลงลึกแล้วอะ มันลงลึกแล้วครับ โดนไหมล่ะเออโดน โดนครับโอ้ยโดนปากมากนี่ โดนปาก ทะลุไหมวะ โอ้ยทะลุไหมเนี่ยโอ้ย ทะลุครับทะลุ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  แต่โดนปาก โหเล็งเผื่อเป็นศอกเลยครับ เผื่อเป็นศอกเลย โอ้ย มันมาลึกเลยครับ เผื่อเยอะเลยครับแบนแต่มาเลย นี่ โอ้ยใหญ่ครับ8 ขีด 7-8 ขีดได้ เมื่อกี้ยิงเข้าไปไกลครับ มาแต่เกตใหญ่ด้วย เดี๋ยวขอปลาเก็บก่อนครับมันลำบากครับ ขวาวมาเลยเฮ้ย มันทำไมไม่โดนน่ะ ลูกข้ามเหรอมันอยู่ลึกขนาดนี้เลยเหรอ ผมมันหลอกตามากเลยเนี่ย ผมยิงข้ามโอ้โหตัวยังใหญ่เลย แล้วครับมาแล้วครับ แต่ไกลมากเลยครับ ไม่รู้ว่าเราจะยิงได้จากเกตหรือเปล่านะครับ หรือจะยิงโดนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับเนี่ย ตัวเห็นไหมครับนะขาวบดมาเลย ขาวมาเลยครับ ปั๊บ โดนไม่รู้ ไม่โดนครับ มันไกลครับ ต่ำ โดน โดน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  นานหลุด เป็นกรรม แซงแหละ ต้องเน้นหน่อยตอนนี้ต้องเน้นหน่อยครับ โอ้มันมาถึงนี้มันลงลึกเลยครับโอ้มันรู้อ่ะ มันรู้ครับ พอมาถึงตรงนี้มันลงลึกเลยครับมันไม่ขึ้นเลย อย่างว่าเนาะมันเห็นคนเนาะ โคตรรู้เลยครับ โคตรรู้เลย โดนแต่เนี้ยโดนน่าจะโดนแก้มอะ บอกแล้วมันน่าจะโดนแก้ม คนเล็งแก้มมันเลยครับเผื่อ โอ้ยใจเย็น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 โดนปาก โอ้ยโดนปากโดนปาก จะหลุดไหมเนี่ย อย่าโดดอย่าโดด อย่าโดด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 โอ้โหโดนปากครับ นี่ครับโดนปาก เข้าปากไปได้ยังไงไม่เข้าใจ เก็บปลาครับตัวใหญ่ครับเนี่ย นี่ชักตังเก้าอยู่บนต้นไม้ เวลามาถึงตรงนี้ครับ มันจมเลยนะ โอ้มันมาสูงๆไกลๆมาได้ พอถึงตรงนี้มันจมครับ เซ็งเลย มันรู้แล้วครับยิงพลาดไปเยอะมันรู้เลย เสียดายครับ มาชักแถวเลยครับไกลๆ เอานี้ก่อนดีกว่า ใกล้ๆตายเลย ใกล้ๆตายเลย ใกล้ๆ ไกลๆยิงทำไมนู่นน่ะ ขึ้นใกล้ๆก็ยิงใกล้ๆกันสิครับ ขึ้นใกล้ๆก็ยิงใกล้ๆก่อน เอาง่ายๆก่อนดีกว่าเนาะ ไกลๆก็ตัวใหญ่ครับนี่ก็ใหญ่นะครับนี่ก็ครึ่งโลกับโลนี่ เว้ย นี่ โอ้โหลูกเต็มเลยมึง นี่ครับ หน้าเลยครับนี่ เน้นไปหน่อยเน้นไปหน่อยอยู่รอยข้างหน้า น้อยข้างหน้าจะไปรอดเหรอ เน้นเลยครับ ตัวไม่ใช่เล็กๆมันมาอยู่ข้างหน้าได้ไง เองจะมันอย่างนี้ไม่ได้นะ เอลวิน เอลวินเองจะมันลอยแบบนี้ไม่ได้นะ เองมาลอยแบบนี้เองก็ตายสิเควิน นี่ครับ มันก็นึกว่าเราไม่แม่นละมั้ง มาลอยข้างหน้า เก็บปลาครับ มาแล้ว เนี่ยมาอีกแล้วครับ นู่นก็มานี่ก็มาครับ เลือกไม่ถูกเลยเต็มนะครับนี่เต็มนะครับต้องเอาไปเก็บครับ เดี๋ยวเอาไปเก็บครับผม ลง มันรู้จริงเลย ไม่โดนครับ มันลงพอดีเลย ที่ห่าเอ้ย มันไวจริงๆมันถึงตรงนี้แล้วมันลงพอดีเลย โอ้ยตัวใหญ่เลย มองไม่เห็น มองไม่เห็น ปักเรียบร้อยแต่เนี้ยไกลๆอย่าหลุดหน้ามันไกลหน้าทะลุป่ะวะ ทะลุไหมล่ะ วิ่งมานี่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  อุ้ยทำไมไกลๆมันดูตัวใหญ่อย่างวะ ฮะ ไกลๆมันดูตัวใหญ่มากเลยนะ มันตัวสัก4 ขีดได้มั้งนี่อะไร ทำไมไกลๆมันดูใหญ่อย่างวะ ขอลงเอาปลาเก็บก่อนครับเนี่ยถุงปิ้นเลยครับ เอาปลาไปเก็บก่อน ทีวีตู้เย็นนี่ไหน ปั๊บ ปั๊บหัวไปเลย หัวไปเลยโผล่อย่างนี้ก็หัวไปเลย โผล่อย่างนี้ก็ต้องหัว หัวอย่างเลียว โดนไหมล่ะ โดนไหมล่ะโดนครับ ตัวใหญ่ด้วยตัวเนี้ย หลุดไปแล้ว มาตะเก็ดอีกแล้วมั้งเนี่ย เปิดกล้องไม่ทันครับปลาช่อนจิบ โดนกลางหลังแน่เลยครับมันกำลังลง นั่นนะ ปลาช่อนจิบครับ มันจิบพอดีเลยอ่ะ เปิดกล้องไม่ทันครับ นี่ครับ ปลาช่อนจิบ จิบตรงเนี้ย โอ้โห มาอย่างไง ฮะ
<laughs> ยิงไว้ก่อน
ให้ผมยิงเหรอ
จมแล้ว ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึง
อะไรวะ
คุณต้องยกเผื่อนิดนึง
แสดงว่าที่ผมยิงไม่โดนแสดงว่าผมยิงไม่ถึงนี่
ใช่ผมเล็งข้ามหลังนะ
เอ้าเหรอ ผมเล็งตัวนะเว้ย
โดนด้วย
เนี่ยผมเล็งจี้ตัวนะเว้ย
ฮะ
ผมเล็งจี้ตัว
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ดิดูดิ อุ้ย ยิงไม่ค่อยยิงไม่ค่อยจนจุดตายว่าวันเนี้ย พัง
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ว่ะ
โอ้ย
8-9 ขีดเลยตัวเนี้ย
ยอดอะความแม่นอะ มาแล้ว
สัตว์เอ้ยแมง
เอา ตัวนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่จะเอ้ยแต่ก็ใหญ่อยู่นะ โห อาซ่าเลย ปักโอ้โหแม่นชิบหายมนุษย์ ดีนะเนี่ยเด็กปั้น
นู่นปอไกลๆนู่นนะ2-3 ตัว เห็นไหมนู่นนะฝั่งนู้นนะ
ไหนวะ ทางไหน
นู่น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 
โอ้โหมันจะไม่เข้า เห็นแล้วนู่นไปนู่นแล้วน่ะ มันจะไม่เข้าดิ แต่ก็ลองดูวะ <laughs> ลองคน ไม่ได้ละไม่ได้ละอย่าสายลูกดอกขาด กี่อยู่โอ้ ไปหมดเลยปลา ตัวกลางไปตัวไหน
ตัวนี้ก็ได้
เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวผมคุณเอาตัวไหนอ่ะ
เอาตัวหน้าเลยอะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง ไม่โดนทั้งคู่ เฮ้ยคุณโดนเหรอ เฮ้ยเอา ผมไม่โดนอะ
ปลาไม่มี
ผมยิงให้ผมยิงตัวลึกอะคุณอะ
ปลาไม่มี
โหตัวเล็กด้วย
มันสูงอะ ไม่เล็กนะ
เล็กดิผมเห็นใหญ่กว่านี้ไง
โอ้โหเนี่ย
ขาดไปเลย <laughs> ขาดไปเลยอะให้ขาดไปหมดอะ ยิงคู่นั่นนะ พยานเห็นมันนะ
ยังไม่เดี๋ยวมันจะโลกยา
ผมยิงคู่นะ ผมยิงคู่นะ
เอาเลยยิงเลยผมไม่ทันหรอก
ไม่ใช่ผมจะดูตัวใหญ่ ตัวไหนใหญ่วะตัวหลังก็มีนู่นตัวหลังก็มี เฮ้ยไอสัตว์ในไม้แล้วนี่ ไอ้นี่ก็มีไอ้นู่นก็มีนะยันผมไม่ไหวแล้ว
ยิงไปเลย
ไม่รู้เอาตัวไหน
โอ้เยอะชิบหายยิงเอาสักตัวที่ตัวหลังอะใหญ่
ก็บอกไม่รู้เอาตัวไหน ไม่ยิงแม่แล้ว
ตัวสูงๆอะ
นู่นนะ
ยิง
เท่าไหร่คืออะไร
ใช่คนละตัวที่มองที่ผมบอก
มันไม่รู้จะยิงตัวไหนไม่ยิงแม่ง ผมรอไม่ใช่นะ
นู่นน่ะอุ้ย
ผมรอมันไงมันวิ่งนู่นน่ะเร็วๆดิเร็วๆเร็วๆเร็ว
นู่นน่ะ โอ้
บุญวะ
โหแต่ไกลชิบหาย
ไม่ไกลแล้ว
นู่นน่ะไกลเกิน
เอาสิเอา แม่นยิบหายผู้ชายคนนี้
โดนหางว่ะ
โคตรแม่นอะ สมแล้วที่เราฝึกเข้ามา
สี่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 ตัวเลย
โอ้ยสี่ที่สี่ทัว โคตรแม่นเลย
เมื่อกี้ไม่ได้เล็งนะกะเอา
ใช่ไหม ตัวไม่ใหญ่มากก็ผมบอกว่าตัวไม่ใหญ่ผมไม่รู้จะเอาตัวไหนไง
เล็ก
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะน่ะปลาอะไรวะน่ะ
โอ้เลย
เฮ้ยจะยิงปลาสักหน่อย มาโอ้ยข้ามเห็นปะ
โอ้ข้ามโอ้ก่อน
โอ้ย นี่ครับต้องขึ้นอีกแล้วครับ เหนื่อยอีกแล้วนะ ขึ้นกันเหนื่อยอีกแล้วไปซื้อเสบียงมาครับไม่ไหว เดี๋ยวขอขึ้นต้นไม้ก่อน ขึ้นได้ป่าวะ เอ้ย เอ้ย อึ๊บ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ไม่ล่วงนะลูกอึ๊บ โอ้ โอ้ อุ๊บ มาแล้วจ้าอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ อุ๊บ โอ้ย โอ้ย หาตะเบียงไง โอ้ เหนื่อย ยิงก่อนเลยนะ <laughs> ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว มางี้ก่อนให้มันมางี้ก่อนมันมองยิงไม่ได้เนี่ย ปัก
เรียบร้อย
ปัก
แม่นเหมือนกัน
ปักอุ้ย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 ใจเย็นลูกใจเย็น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  ยิงปากอะผมอะ โอ้โหนึกว่าตัวใหญ่แลกกันไหม
โอ้มันก็ใหญ่อยู่นะแหมควรจะเอาไซส์ไหน
<laughs> เริ่มเล็กแล้วไง <laughs> ไกลมากเลยครับ ไกลมาก โดนบอกวะ ไม่โดนครับ เหมือนโดนนะ ลูกพี่ไปแล้วลูกพี่ไป เอ้ยไปไซเวย์ด่วน อ๋อขึ้นนี่อีกไอ้ห่าเอ้ย กูยิงนู่นมึงขึ้นนี่ รอแป๊บ รอแป๊บพนม รอแป๊บพนมไปไหนแล้ววะ ทันไหมเนี่ย โอ้ย ไหนวะ ไอ้ห่าเอ้ย เงียบแล้วครับ มองไม่เห็นแล้วแสงสะท้อนครับนี่ครับ แสงสะท้อน มองไม่เห็นแล้วน้ำเปลี่ยนสีเลยครับเดี๋ยวจะลงครับ ลูกพี่ผมลงไปเซเวดูแล้ว เดี๋ยวลองลงไปดู ข้างหน้าหน่อยครับ ครับเดี๋ยวลงกันดีกว่าไป ครับ4 โมงเย็นแล้วครับกลับบ้านครับนี่ครับได้ปลา
5ที
เกือบเต็มรังเหมือนกันครับเดี๋ยวไปดูปลากันที่บ้านครับ เดี๋ยวเอาไว้ ให้ดูที่บ้านครับเลี้ยงแล้วถ่ายให้ดูครับ นี่ครับดูลูกพี่ผม โหนี่ก็ไม่ใช่ไม่ธรรมดาครับไม่มีที่จะใส่ให้เลือกที่กลับอะดูครับ มันจะแตกกระลังอะแต่ไม่มีสายรัดนี่แตกไอ้ลังอะ <laughs> โอ้ ยิงโหดเป็นโกรธใครมา โอเคครับผมกลับบ้านครับฝากกดไลค์กดติดตามครับสำหรับพลังโมไปกลับบ้าน ถึงบ้านเลยครับ ร้อนมากๆเดี๋ยวนี่ครับดูปลาครับนี่ ครับตัวไม่ใช่เล็กๆนะครับเต็มถังนะแค่ตัวแค่นี้ดูมือ มือผมเล็กไปเลยครับ ได้มา12 4 6 8 15 ตัวครับเลย ตัวโบโบ้เลยครับ กับมินิแช็ก39เอาเรื่องครับ15 ตัวนี้จะเต็มถังครับนี่ครับ อุปกรณ์ยิงปลาน้ำมายิงปลามีนะครับสนใจทักได้ สนใจทักได้นะครับอุปกรณ์ยิงปลาข้างหลังผม ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามครับช่องเราพลังโม ไปครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ